งมาเตะไปข้างหลัง เดินมาข้างหน้า ยกเอาไหม ช้าช้ามา mambo เอาใหม่หันหลังมา ทำร็อกไปทางซ้าย ขาซ้ายขาไหนจ้า ล็อก L ข้างซ้ายเตรียมตัว ล็อก L หันหลังมา mambo cha cha double knee side tap move double kick เดินขึ้นมาข้างหน้า ยกเข่าแล้วช้าช้าถอยมา mambo หน้า โอเค หวังว่าจะได้ หวังว่าจะได้นะครับ ทีนี้เราเอาหนึ่งนะครับบล็อกหนึ่งขวาหน้าซ้ายหลังนะครับสามเที่ยวสี่สามล็อก L หน้า cha cha double side tap มา double kick ตรงนี้ turn ได้นะครับ ยกมา cha cha ถอย ล็อกใหม่ นั่นแหละ cha cha double knee side tap.